สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเดี๋ยวลี่จะไปนะคะ ไปร่วมมุทิตาจิตกับพระอาจารย์แทนไทยนะ ก็เลยว่าจะซื้อเอ่อ ของไปถวายนะคะ เพื่อ ทำบุญกับพระอาจารย์นะคะ ก็จะเป็นตลาดตลาดมิตรภาพตรงดอนแขวนเนาะทางไปหนองกี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไร ขายบ้างนะคะ
ตลาดดอนแขวนเนี่ย
คือที่นี่มีผักเยอะมาก โอ้ ว้าว เป็นไงพี่มด เป็นไงบ้าง <laughs> ไม่รู้เอาร้านไหนก็ได้ แต่ แต่ร้านนั้นก็ใกล้ นะ ก็คือแบบเป็นตลาดแบบนี้นะคะ ก็มีของขายแบบเยอะแยะไปหมดเลยที่เป็น เอ่อ ของสด นี่ นี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ราคาแบบไม่ได้แพงด้วยนะคะ เวลาที่คนมาแบบจิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนะคะ ก็คือมาซื้อที่นี่ได้เลย นะคะ เดี๋ยวเฮาสิซื้ออย่างแน่ไปเบิง ฝากกดไลค์กดแชร์ อะไรก็
เอาถุงห้าสิบบาทอ่ะถุงบักแง่
<laughs> มันตื่นตาตื่นใจเลยค่ะ ให้ซื้อมะละกอที่มันเนี่ย เอาพริกแกง โลเท่าไหร่นะ อ๋อเป็นโลแล้วเป็นถุงอย่างไรขายเท่าไหร่ ห้าโลเท่าไหร่ เอาถุงหนึ่งเอาห้าโล
เอาถั่วพูไหมเอาไปตัดทำน้ำปรุงน้ำพริก
ถั่วพูถุงละสองร้อยนะคะ
หนูเอามะละกอ
เราซื้อเสร็จแล้วนี่นะคะ มาค่ะ มาเพิ่มอีก
เต็มแล้ว
โอ้โห
ได้เดี๋ยวค่ะ ได้เยอะ ได้อยู่ค่ะ นะ
อ่าอ่า
อันนี้ค่ะ เอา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 นอนกันไปหน่อย ขอบคุณค่ะ
นายยังกับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดบุญอยู่วัดนะคะ
จะไปถวายพระ คุณ
ไป เดินทางค่ะ นี่ค่ะ เรามาอยู่ที่ตลาดมิตรภาพตรงนี้
ตลาดมิตรภาพตอนแฝง
ดอนแขวนนะคะ
ตลาด
ตำบลดอนแขวนเนาะ ก็คือมีของสดเยอะมากแล้วก็ราคาถูกมากขายเป็นถุงๆเวลาผู้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็คือมาซื้ออยู่นี่ได้นะคะ ที่โคราชค่ะ
อำเภอเสิงสาง
เซิงสางค่ะเซิงสางที่ของ หลายแห้งค่ะแต่ว่าเบิ่งเองเด้อ